ซาอูล เกสครับมีข่าวว่าเขาจะใช้ช่วงเวลาการเบรกทีมชาติเนี่ยประมาณ 1-2 สัปดาห์พยายามที่จะเร่งฟอร์มกับทีมสิงห์บลูแล้วก็ไม่มีแผนที่จะกลับไป อยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับเมื่อวานนี้ออกมาชื่นชมเตียโกซิลวาครับแกบอกว่าตัวเขาเนี่ยโคตรชอบเตียโกซิลวาครับผมฝันอยากจะลงเล่นกับเขาอีกสักครั้งบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ปลดโซชาออกอย่างแน่นอนในตอนนี้นะครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทในยามเช้าแบบนี้กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซี และถ้ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะหยิบยกมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับ ก่อนที่จะไปติดตามข่าวของซาอูล เกส รวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับของชายชุดแดงด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับก็ใครกำลังมองหารถยนต์ในช่วงปลายปีแบบนี้ครับ มีโปรโมชั่น Suzuki Deal D Day ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ Suzuki Swift Ertiga หรือว่า XL7 นะครับ ก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มที่ทำให้เราดูฟุตบอลได้สดชื่นตลอด 90 นาทีนะครับ ก็สิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุโซดานะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ย้ำๆว่าเดี๋ยวจะมีของรางวัลจากทางสิงห์ World of Football มาแจกให้กับทุกท่านด้วยนะครับ รับรองว่าเป็นของรางวัลที่เป็น Limited Edition ของสิงห์กับทางเชลซีด้วยติดตามเรียกว่ารายละเอียดไว้ให้ดีนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้ติดตามรายการย้อนหลังนะครับ เมื่อวานนี้เริ่มไปแล้วครับ EP แรกกับรายการที่เป็นโปรเจกต์ผมร่วมกับทางด้านของสิงห์นะครับ ชื่อรายการว่าสิงห์ World of Football Guru Live ครับไปดูย้อนหลังกันได้นะฮะก็อยากฝากทุกท่านให้ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ผมเขียนขึ้นมา เพื่อจะให้แฟนเชลซีเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารกันรวมไปถึงวิเคราะห์วิจารณ์หลังเกมฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับมาดูข่าวของเชลซีในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาผมสรุปให้กับทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะครับ ก็เรื่องราวของซาอูล เกสครับอันนี้เป็นข่าวที่ตีออกมาจากแมตต์ลอนะครับก็เป็นสื่อ tier หนึ่งที่แฟนเชลซีหลายคนเนี่ยติดตามนะครับซาอูล เกสครับมีข่าวว่าเขาจะใช้ช่วงเวลาการเบรกทีมชาติเนี่ยประมาณ 1-2 สัปดาห์พยายามที่จะเร่งฟอร์มกับทีมสิงห์บลูแล้วก็ไม่มีแผนที่จะกลับไป อยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับซึ่งทางเชลซีเนี่ยมีข่าวว่าก็ไม่ยอมแพ้ในตัวของซาอูล เกสเช่นกันนะครับซึ่งเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญของนักเตะรายนี้นะครับก็เราเคยเห็นนะฮะนักเตะหลายคนช่วงเบรกทีมชาติที่ไม่ได้กลับไปติดทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นรอสบาร์คลีย์นะครับรูเบน รอฟตัสชิกหรือแม้กระทั่งย้อนไปก่อนหน้านี้ในยุคของ จอห์นเทอร์รี่เลยอะตอนตั้งแต่เทอร์รี่เล่นจะมีนักเตะหลายคนที่เหมือนฟอร์มตกหรือว่านักเตะหลายคนที่ต้องการจะเร่งฟอร์มเพื่อพิสูจน์ตัวเองเนี่ยเขาจะใช้ช่วงทีมชาตินี้ครับไม่เบรกไม่หยุดนะครับเขาก็จะใช้เวลาที่จะไปพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองเพื่อที่จะเรียกว่ากลับมาติดทีมอีกครั้งเราก็หวังว่าซาอูเนี่ยจะใช้ช่วงนี้แหละครับในการเรียกว่าเข้าคอร์สกับเทรนเนอร์ส่วนตัวในการพัฒนาฝีเท้าแล้วก็หวังว่าเชลซีจะเซ็นสัญญา ถาวรนะครับซึ่งซาอูนี่ผมให้ข้อมูลนิดนึงว่าสัญญาถาวรถ้าเกิดเชลซีจะเซ็นเนี่ยอยู่ที่34ล้านปอนด์ซึ่งก็ดูไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ถูกเกินไปแต่ถ้าฟอร์มในปัจจุบันเนี่ย เหมือนเขาจะดีขึ้นนะครับแต่ถ้าดูจากค่าตัว34ล้านผมว่ายังแพงเกินไปกับฟอร์มในปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลังเบรกทีมชาติครับพวกเราจับตาดูฟอร์มของซาอูว่าเขาจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันครับอดัมนิลสันจากฟุตบอลลอนดอนก็รายงานว่าเมสันเมาส์เนี่ยยังไม่ได้ไปรายงานตัวที่แคมป์ทีมชาตินะครับแล้วก็ยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหลังจากเพิ่งผ่าฟันคุดไปนะครับโดยนักเตะอาจพลาดการเล่นให้กับทีมชาติในเกมเจอกับแอลเบเนียแล้วก็ซานมาริโนนะครับเหมือนเขาบอกว่าการผ่าฟันคุดเนี่ยมันฟันเขาติดเชื้อนะครับก็หวังว่าเมสันเมาส์คงจะถอนตัวไปเลยนะฮะเพราะว่าข่าวผมแถมให้แล้วกันนะครับตอนนี้มาคัตแรดฟอร์ดเนี่ยถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษไปแล้วนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเจ็บอะไรนะฮะอีกคนนึงก็คือพอป็อกบาครับที่เขาบอกว่ามีอาการบาดเจ็บตอนซ้อมนะครับนักเตะแมนยูนี่เวลามีทีมชาติทีไรเนี่ยแมตช์ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยสังเกตว่าถอนตัวทีมชาติกันเพียบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่ได้มองทางฝั่งแมนยูเขาผิดนะฮะเพราะฉะนั้นนักเตะเชลซีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพูลิซิชหรือเมสันเมาส์เนี่ย มีอาการเล็กน้อยก็หัดถอนตัวบ้างนะครับ <laughs> แต่ต้องบอกว่านักเตะหลายคนเนี่ยอยากเล่นทีมชาติอย่างพูลิซิชเนี่ยโอ้แกถ้ามีโอกาสนะเพราะแกเป็นกัปตันทีมชาติอเมริกาครับแกก็คงอยากเล่นแต่ว่า ก็ต้องดูการตัดสินใจเพราะว่าถ้าไปเล่นทีมชาติแล้วเจ็บกลับมาเนี่ยอนาคตกับสโมสรอาจไม่เหลือก็ได้นะครับสำหรับในกรณีของพูลิซิชนะครับขณะที่สื่ออย่าง Sky Sport ครับตีข่าวว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์ยังคงพิจารณาทางเลือกของตัวเองในซีซั่นหน้าอย่างค่อนข้างละเอียดระมัดระวังนะครับหลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีเนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าในเดือนที่ผ่านมาโดยนักเตะเองอ่ะยังมุ่งมั่นกับเชลซีแบบ 100% ครับท่ามกลางการจับตาอย่างใกล้ชิดของบาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดแล้วก็เปแอสเชนะครับก็เป็นเหมือนอย่างที่ผมย้ำ ถ้าพูดถึงข่าวรูดิเกอร์เนี่ยผมเชื่อว่ารูดิเกอร์ยังรักเชลซีครับยังเรียกว่าต้องการอยู่กับเชลซีต่อแต่ว่าต้องดูบอร์ดบริหารครับว่าจะให้เกียรติเขามากน้อยแค่ไหนเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงว่าให้ไป 140,000เนี่ยซึ่งแน่นอนครับรูดิเกอร์ต้องเกิดการเปรียบเทียบกับโมเมดซาร่าถึงแม้ว่าจะคนละตำแหน่งครับแต่เขาก็ต้องมองความสำคัญของตัวเองว่าโอ้ซาร่าก็เป็นเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลหรือเบอร์ต้นๆส่วนเขาก็คงต้องมองครับว่าเฮ้ยเขาเป็นเบอร์ต้นๆของเชลซีเนี่ยทำไมบอร์ดบริหารให้เท่านี้เท่านี้นะแล้วก็เขาเคยเสนอไปอยากได้สมมติว่าอยากได้ 200,000 อย่างเงี้ยเชลซีให้มา 140,000 ซึ่งมันห่างจากความเป็นจริง เพราะฉะนั้นในเคสของรูดิเกอร์ผมมั่นใจจากบทสัมภาษณ์เขาเนี่ยเขาอยากอยู่ต่อแต่อยู่ที่ว่าบอร์ดบริหารเนี่ยจะให้เกียรติเขามากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีตามลุ้นไปแล้วกันนะฮะสำหรับกรณีของรูดิเกอร์นะครับขณะที่โทมัสทูเคิลครับให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ของเชลซีบอกว่าในช่วงเบรกทีมชาติเนี้ยแผนของเขามีอะไรบ้างเขาบอกแผนของผมนะครับบอกโคตรน่าเบื่อเลยครับผมจะขับรถ ไปส่งลูกๆไปโรงเรียนในตอนเช้าแล้วก็ขับไปรับในตอนเย็นโดยระหว่างวันเนี่ยผมจะจูงหมาไปเดินเล่นในป่าแถวบ้านไม่ก็อ่านหนังสือหรือไม่ก็นั่งชิลนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลออกแนวกวนๆหน่อยนะแกหลายคนก็ไม่ชอบนะครับโปรแกรมในช่วงของทีมชาตินะฮะขณะที่จอห์นเทอร์รี่ครับออกมา Twitter หลังจากโอ้เล่น Twitter นี่เมื่อวานตอบกลับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเมามันเมื่อวานนี้ออกมาชื่นชมเตียโกซิลวาครับแกบอกว่าตัวเขาเนี่ยโคตรชอบเตียโกซิลวาครับผมฝันอยากจะลงเล่นกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งเขาทำให้ทุกอย่างในสนามดูง่ายไปเสียหมดครับแล้วก็เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือโค้ชกองหลังที่แท้จริงนะครับก็เรียกว่า world class กับ world class เจอกันเนี่ยหลายคนบางทีเขาก็อยากทำงานด้วยกันนะจอห์นเทอร์รี่บอกอยากเล่นกับเตียโกซิลวามากๆนะครับขณะที่สื่อชื่อดังอันนี้ของตุรกีนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ใน tier ระดับ top ๆเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูนะครับเป็นสื่อที่ชื่อว่า Fotomaç นะครับก็ออกมารายงานเรื่องของเชลซีที่ให้ความสนใจผู้รักษาประตูของเบซิกตัสอย่างเออร์ซินเดสตาโนกลูนะครับโดยมีข่าวว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอควักเงิน12ล้านยูโรเพื่อดึงตัวไปเสริมทัพนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก โฟโต้แม็กนะครับเป็นข่าวในลีกตุรกีไม่ใช่โฟโต้ช็อปนะอันนั้นไว้ตัดต่อนะฮะอันนี้โฟโต้แม็กนะครับขณะที่เอลนาซิองนาวครับนี่ก็ชอบรายงานเรื่องข่าวซื้อขายนะครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูย้ำเหมือนกันนะฮะมีรายงานว่าชูสกุนเด้ครับพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอจากทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็ก่อนหน้านี้มันมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีกับแมนยูซึ่งชูสกุนเด้พร้อมที่จะฟังข้อเสนอของบาร์ซ่านะครับเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยเขาสนใจที่จะดึงตัวไปร่วมทีมโดยคาดว่าเจ้าตัวจะย้ายจากเซบีย่าในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับก็สงสัยคงจะผมเชื่อเลยครับว่าเขาไม่พอใจเจ้ามอนชี่แน่นอน director ของเซบีย่าเพราะ ปัญหาเยอะนะครับแล้วก็ดูแล้วชูสกุนเด้น่าจะย้ายแน่ๆหวังว่าเชลซีอาจจะยื่นข้อเสนอหรือเปล่าในเดือนมกราคมผมเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับเหมือนว่าทูเคิลก็พูดในลักษณะที่ว่าเฮ้ยชูสกุนเด้นี่บางทีอาจจะไม่เอาหรือเปล่าเพราะว่าเราได้เทรเวอร์ชาโลบาขึ้นมาแล้วนะครับก็เคสนี้แฟนเชลซีว่าอย่างไรสำหรับชูสกุนเด้นะฮะขณะที่ The Athletic ครับรายงานว่าเชลซีแมนยูแมนซิตี้สเปอร์และคาร์ดิฟ นะครับจะเป็นไม่กี่สโมสรแรกๆที่ได้รับอนุญาต ให้แฟนบอลยืนชมนะฮะยืนดูนี่ฮะในสนามภายใต้กฎใหม่อย่าง Safe Stand ที่จะเริ่มใช้งาน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีหน้าโดยกฎนี้จะอนุญาตให้สโมสรจัดพื้นที่ให้ยืนชมเกมการแข่งขันแทนที่จะเป็นการนั่งชมแบบเดิมได้ซึ่งตั้งแต่ฤดูกาล 94-95 เป็นต้นมาเนี่ยอังกฤษออกกฎให้ทุกคนในสนามเนี่ย ใน 4 ลีกใหญ่นะฮะต้องมีที่นั่งให้ผู้ชมและห้ามยืนชมเกมเด็ดขาดก็ถ้าจำกันได้นะครับเคยมีโศกนาฏกรรมการเสียชีวิตที่ฮิลส์เบอร์ในปี 1989 ตอนนั้นมีแฟนบอลเสียชีวิตเยอะเพราะว่าเรื่องของการยืนดูเนี่ยแหละครับพอยืนดูเสร็จปุ๊บ นะฮะตอนนั้นเกิดเหตุการณ์คนอัดอัดอัดเข้าไปแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนให้ทุกคนเนี่ยนั่งแต่ว่าเตรียมนะครับที่จะกลับมามีการยืนดูฟุตบอลได้ก็คงมั่นใจเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มันไม่ได้มีไอ้นี่แล้วนะครับสมัยก่อนมันจะมีกรงเหล็กกันเนี่ยตอนที่เสียชีวิตเหตุการณ์ที่ฮิลส์เบอร์เนี่ยคือคนมันอัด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 เข้าไปคนที่อยู่ข้างหน้าก็ไปอัดกับกรงเนี่ยมันก็เลยทำให้หายใจไม่ออกแล้วก็โดนบี้จนเสียชีวิตแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีกรงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอัดกันจริงๆเนี่ยมันก็คงทะลุลงไปในสนามเขาคงมองว่ามันน่าจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ฟังไว้เป็นความรู้นะครับว่าไม่ต้องแปลกใจว่าถ้าเราเห็น แฟนบอลเชลซียืนดูกันอ๋อมีเดี๋ยวเตรียมที่จะมีแฟนบอลให้ยืนดูได้นะครับขณะที่ข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับต้องบอกว่าเยอะเหมือนกันนะครับก็ฟังข่าวเรื่องของทีมอื่นบ้างนะนอกจากเชลซีสกายสปอร์ตรายงานว่านอริชมีชื่อแคนดิเดตกุนซือคนใหม่แล้วเรียบร้อยครับโดยมีชื่อของแฟรงค์ลัมพาร์ดราฟ ฮาเซนฮุตเทิลแล้วก็ดีนสมิธเป็น3ตัวเลือกนะครับดีนสมิธนี่ก็เพิ่งถูกวิลล่าไล่ออกมาส่วนราฟ ฮาเซนฮุตเทิลยังทำเซาท์แฮมป์ตันอยู่ขณะที่แฟรงค์ลัมพาร์ดก็ว่างงานมาสักพักแล้วนะครับก็หวังว่าเขาจะได้คุมทีมนะสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับขณะที่ เดลี่เมลรายงานว่าบรูโน่ ฟ r ร์นันเดส แล้วก็คริสเตียโน โรนัลโดคือ 2 ผู้เล่นคนสำคัญที่ออกอาการไม่พอใจในการคุมทีมของโซชาแบบชัดเจนเลยครับแล้วก็รู้สึกผิดหวังที่ตอนนี้ดอนนี่ ฟานเดเบกไม่มีบทบาทกับทีมนะครับเอาแล้วครับเริ่มที่จะระส่ำแล้วนะสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขณะที่สื่อ tier หนึ่งอย่าง The Athletic รายงานตรงกันว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ปลดโซชาออกอย่างแน่นอนในตอนนี้นะครับซึ่งนอกจาก The Athletic แล้วเนี่ย Sky Sport ก็ยืนยันแบบนี้เช่นกันนะครับว่าจะไม่ปลดทางโซชานะครับส่วนการเดียนตีข่าวว่าแม้กระแสกดดันโซชาจะหนักแค่ไหนแต่เจ้าตัวยังมั่นใจว่าจะยังคุมทีมในนัดเจอวัตฟอร์ดหลังจากเบรกทีมชาติอย่างแน่นอนนะครับดีมากครับโอ้แฟนทุกทีม happy ปรบมือกันเปาะแปะเปาะแปะเลยครับถ้าโซชายังคุมทีมต่อขณะที่ BBC ก็รายงานเรื่องของเอ็ดดี้ฮาวนะครับตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้กับการเข้ารับตำแหน่งในทีมนิวคาสเซิลอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้โดยการเซ็นสัญญาเนี่ยเซ็นกันจนถึงปี 2024 ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวเองก็ไม่ได้ทำงานมาตั้งแต่สิงหาคมปี 2020 หลังจากนอริชตกชั้นนะครับแล้วก็ข่าวอื่นๆเนี่ยก็มีเรื่องของโรเบโตมาร์ติเนสแล้วก็ทางด้านของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับโรเบโตมาร์ติเนสมาร์ตี้นี่แกทำเบลเยียมส่วนเจอราร์ดทำเรนเจอร์อยู่ครับมีรายงานว่าเป็น2รายชื่อที่อาจจะเข้ามาคุมทีมแอสตันวิลล่าแทนที่ของดีนสมิธขณะเดียวกันมีรายงานว่าวิลล่าเนี่ยเล็งผู้จัดการทีม5 หรือ 6 คนเป็นอย่างน้อยนะครับโดยจะ พยายามค่อยๆบีบให้แคบลงนะครับแล้วก็สุดท้ายตัดสินใจว่าจะเลือกใครนะครับสำหรับทางแอสตันวิลล่าขณะเดียวกันมีรายงานว่าอังเดรเชฟเชนโกนะครับที่เพิ่งไปคุมทีมเจนัวเนี่ยต้องการดึงตัวคริสเตียนพูลิซิชไปเสริมแกร่งให้กับทีมเจนัวในเดือนมกราคมนี้แล้วก็พูดถึงอดีตเรียกว่าคนเคยทำงานกับเชลซีอย่างไมเคิลเอเมลาโนนะครับเอเมนาโลนะครับมีรายงานว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยเตรียมที่จะแต่งตั้งไมเคิลเอเมนาโลขึ้นเป็น director ของสโมสรอันนี้ข่าวมีความเป็นไปได้ แน่นอนนะครับทั้ง Sky Sport แล้วก็สื่อระดับท็อปก็รายงานว่าสูงมากนะครับที่ไมเคิลเอเมนาโลจำได้ไหมก่อนหน้านี้แฟนเชลซีเคยขับไล่แกเพราะว่าเสริมทัพไม่ค่อยดีนะตอนนี้มีข่าวว่านิวคาสเซิลอาจจะดึงเอเมนาโลไปช่วยทำงานนะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่ายูเวนตุสอาจจะพิจารณาการยกเลิกสัญญากับอารอนแรมซี่หลังจากก่อนหน้านี้แกย้ายมาจากอาร์เซนอลแบบฟรีๆแต่ว่าผลงานไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่โดยคาดว่าแรมซี่อยากจะกลับมาค้าแข้งใน Premier League อีกครั้งนะครับอันนี้เป็นข่าวจากเกาโชเมอร์คาโต้นะครับสื่อในอิตาลีนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับใครที่อยากจะรับทัศนฟุตบอลอย่าลืมครับไป เรียกว่ากดดอกจัน301ดอกจัน904สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับรับรองทัศนฟุตบอลหรือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจจะส่งตรงถึงมือถือนะครับถ้าใครต้องการ support ผมฝากสมัครด้วยแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราเจอกันมันแน่นอนครับยิ่งเป็นจ่าฝูงก่อนเบรกทีมชาตินะครับสิงห์บลูคาเฟ่นะครับเจอกัน2ทุ่มต้องซุยนะครับตูเต้แล้วก็ผมปาล์ม3บาท5บาทจะมาคุยโมโอ้อวดกันแบบโมเยสมาวันนี้2ทุ่มเจอกันแล้วก็ฝากด้วยนะฮะกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกท่านขอให้รับชมข่าวฟังกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ใครมีความเห็นคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยครับยินดีไม่มีปัญหาครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุก